หลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
เทศกาลดนตรีครั้งแรกของจังหวัดสมุทรสงครามวันที่ 31 ตุลาคมนี้ ณ ลานกว้างร้านบูซี่เฮาส์แม่กลอง อยู่ถนนสายบายพาสเส้นหลังโรงเรียนสารศาสตร์สมุทรสงคราม พบกับศิลปินมากมาย โลโมโซนิก
หยดน้ำที่นอกหน้าต่างหมอกขาวและเส้นบางๆลม
ดีจลัด
ดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์
พอด
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง
และมอคค่าการ์เด้น
พี่อยากจะรู้จริงเชียวเธอมาคนเดียวใช่ไหมล่ะ
ติดต่อซื้อบัตรได้ที่เพจบูซี่เฮาส์หรือติดต่อ 0919480907 ซื้อบัตรในราคา 500 บาท แลกเครื่องดื่ม 1 อย่าง และซื้อบัตรในราคา 1,500 บาท ฟรีเครื่องดื่มตลอดงาน แล้วเรามาพบกันณลานกว้าง ร้านบูซี่เฮาส์แม่กลอง อยู่ถนนสายบายพาสเส้นหลังโรงเรียนสารศาสตร์สมุทรสงคราม งานเริ่ม 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ใจและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย